สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับมื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งนะครับเนาะการตอนกิ่งมะขามเลียนมะขามเทศพันธุ์สีชมพูที่ผมปลูกไว้2 ปี 3 ปีนะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะ ตุ่มเต็มนะครับเนาะตุ่มเต็มพะนะ รากนะครับเนาะเต็มถุงแล้วเนาะนะครับเนาะรากก็เต็มถุงนะครับเนาะ ผมจะบอกนะครับเนาะการตอนกิ่งเนี่ยส่วนมากให้ตอนกิ่งกระโดงนะครับเนาะกิ่งกระโดงคือกิ่งหยังกิ่งที่เกิดเดียวๆแบบนี้นะครับเนาะเป็นกิ่งที่เกิดเดียวๆแบบนี้เนาะเป็นกิ่งกระโดงเขาเอิ้น เขาจะตอนตุ่มหนึ่งหรือสองตุ่มก็ได้นะครับเนาะแต่ถ้ามาตอนหลายๆตุ่มผมแบบเนี้ยรากจะเดินซ่านะครับเนาะ จากรากจะออกภายในเดือนหนึ่งเต็มนะครับเนาะรากก็จะเป็น2 เดือน 3 เดือนค่อยจะเต็มตุ่ม นะครับเนาะ แล้วการนำไปปลูกนะเบื้องโลดนะครับกิ่งเขาเริ่มแตกออกหมดแล้วนะครับเป็นในลักษณะแบบเนี้ยกิ่งเขาก็คือเขาออกใช้งานแล้วนะครับเนาะเขาก็ บ่ดีปานใดนะครับเนาะแต่ว่าถ้าปลูกเกิดเองก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะแต่ถ้าเป็นกิ่งกระโดงนะครับกิ่งกระโดงแบบเนี้ยนะครับ กิ่งกระโดงจังซี่เนาะ ตาเขาบ่ทันได้ค่อยใช้งานนะครับเนาะตาเขายังอยู่ใต้ใบอยู่นะครับเนาะบ่ทันแตกนะครับเนี่ยกิ่งกระโดงแบบเนี้ยแต่ว่าตอนก็คือให้มันซ้ำเหรียญบาทหรือเหรียญ10ก่อนเด้อนะครับเนาะเขาก็ตอนเอาไปใช้งานนะครับเนาะประมาณ เมตรหนึ่งหรือว่า50 เซน60 เซนก็ว่ากันไปนะครับเนาะเขาจะแตกตาดีเขาจะแตกกิ่งดีนะครับเนาะในการตอนนะครับในการขายแต่ถ้าเป็น ยอดนะครับเนาะหรือกิ่งที่ปีที่แล้วนะครับเขามาตอนว่าเป็นกิ่งกระโดงเป็นกิ่งที่แตกเป็นยอดนะครับเนาะ มันจะเห็นให้ออกรากซ่าถ้ามาปลูกได้บ่มันก็ปลูกได้ทั่วไปนั่นล่ะนะครับเนาะแต่ว่ายอดเขาคือเขาแตกกิ่งใส่งานแล้วนะครับเนาะมันหกนะครับเนาะมันหกบอกยังไงว่ามันหก เนาะแล้วก็เฮ็ดให้เฮาจัดส่งได้ซ่านะครับเนาะได้น้อยในแต่ละตุ่มแต่ละหยังในการแพ็คลงกล่องนะครับเนาะแต่ว่ากิ่งใหญ่ถึกใจลูกค้าแต่ว่ามันหนักนะครับเนาะการส่งการหยังนะครับมันก็เพิ่มมูลค่าในการส่งนะครับเนาะมันก็เพิ่มเป็นจาก เป็นกิ่งกระโดงนะครับตาน้อยๆสามารถเลี้ยงได้ กิ่งหนึ่งนะครับ สามารถเลี้ยงได้กล่องหนึ่งนะครับเนาะ13 14 15แต่ว่าถ้าเฮา บ่แม่นกิ่งกระโดงกิ่งงอๆแง่ๆเนาะมันก็สิเลี้ยงได้ประมาณ10นะครับในกล่องการส่งกล่องหนึ่งค่าส่งก็แพงแพงครับ100กว่าบาทนะครับเนาะแม่นส่งเป็นตุ่ม แม่นหลายนะครับอันนี้ผมตอนนะครับเนาะ ผมว่าสิปลูกของกับของนี่ละนะครับเนาะจาก20 30 40ต้นก็ใช้มัน200กว่าต้นนะครับเนาะก็เลยต้องตอนเฮ็ดเล่นไป เนาะ บ่มีกิ่งกระโดงเพราะว่าบ่ได้ตัดนะครับเนาะบ่ได้เฮ็ดให้มันเกิดกิ่งกระโดงหัวใต้เฮ็ดเนาะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้นกะกิ่งกระโดงกับหัวใต้เริ่มเกิดของฝนนี้นะครับเนาะ กะเลยนะครับเนาะก็เลยจะมีกิ่งที่เขาเกิดมาปีที่แล้วที่เขาแตกนะครับเนาะ เป็นยอดขึ้นมานะครับเนาะเลี้ยงผลนะครับเลี้ยงหมากไปแล้วนะครับเนาะ กิ่งกระโดงบ่หลายเนาะกะจะตอนปลูกเองนะครับเนาะแต่ว่า ตอนที่จำหน่ายกะมีนะครับเนาะที่ว่าเป็นกิ่งกระโดงเนาะ คือกันครับผมก็คือนะครับ ต้นไม้นะครับเนาะของต้นนี้นะครับเนาะกอ มะขามเทศกิ่งนี้เนาะมะขามเทศ ต้นนี้มันโดนแล้ว3 ปี 4 ปีแล้วผมจะจัดการพุ่ม เนาะผมจะเฮ็ดให้มันพุ่มน้อยจะมีกิ่งกระโดงหลายๆผมก็เลยต้องจะตัดทิ่มก็เสียดายเนาะก็เลยต้องตอนนะครับเนาะก็เลยต้องตอนที่ จะให้นะครับเนาะรักษาทรงพุ่มตอนหอดใสคือพุ่มมันหอดนั่นอันไหนคือตุ่มตอนนะครับเนาะนี่ ตุ่มอยู่นี่เนาะก็คือเนี่ยเขาจะแตกนะครับเนาะบางหันบากไว้นะครับเนาะเบื้องหมองปากเด้อเนี่ยบากไว้นี่ก็คือจะให้เขาแตกลงเมิดทั้งใต้เนี่ยให้แตกเป็นกิ่งกระดงเมิดทางบนก็คือ ทางบนคือตัดตุ่มก็คือเอาทิมนะครับเนาะต้องการให้เขาเป็นพุ่มจะให้เกิดกิ่งกระโดงมันจะง่ายในการตอนนะครับเนาะจะให้เป็นพุ่มยังไงเดี๋ยวพาไปเบิ้ง นะครับเนาะผมก็ตัดหลายต้นแล้วนะครับเนาะ รับตัดหลายต้น10 กว่าต้นนะเพื่อจะให้แตกกิ่งกระโดงเพื่อจะในการตอนหรือเพื่อจะควบคุมทรงพุ่ม นะครับเนาะถ้าเขามีกิ่งกระโดงแบบเนี้ย มันจะหุ่มง่ายนะครับเนาะเนี่ยคือกิ่งกระโดงแบบเนี้ย สูงประมาณเมตรหนึ่งก็หุ่มเลยหรือสูงประมาณ2 เมตรก็หุ่มเป็น2ตุ่มแต่ว่าตุ่มต้องมี ใหญ่ซ้ำนิ้วโป้งมือหรือตุ่มต้องใหญ่ประมาณเหรียญบาทหรือเหรียญ5เหรียญ10ก็ว่ากันไปมันถึงจะแตกยอดดีแตกกิ่งดีนะครับเนาะนี่คือการตอน นะครับเนาะ นี่คือ ตอที่สูงประมาณ4 เมตร 5 เมตรผมก็จัดลงให้เหลือประมาณเมตร50นะครับเนาะมันจะง่ายในการแตกกิ่งกระโดงเนาะกิ่งกระโดงแบบเนี้ยเพื่อจะมัดตอนนะครับเนาะกิ่งกระโดงแบบนี้ละเดี๋ยวให้เขาผ่านไป2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนก่อนเนาะเดี๋ยวก็มีกิ่งกระโดงขึ้นเต็มนะครับในการตอนมันจะเฮ็ดให้นะครับเฮาตอนแล้วออกรากง่ายเฮาตอนแล้วบ่ต้องรอ3 เดือน 4 เดือนตอนประมาณเดือนหนึ่งนะครับ2 เดือนนะครับหรือเดือนครึ่งก็สามารถตัดกิ่งส่งตัดขายได้เลยเพราะว่ากิ่งกระโดงกิ่งที่เขาเกิดใหม่นะครับเนาะรากจะเดินไวนะครับเนาะกิ่งใดที่ตอน2 ตุ่ม 3 ตุ่มนะครับเนาะตุ่มบนนะครับรากจะเกิดหลายกอตุ่มล่างนะครับเนาะรากจะค่อยๆเดินนะครับเขาตัดตุ่มบนออกปุ๊บรากตุ่มล่างก็จะเกิดนะครับเนาะเขาก็เลยต้องการกิ่งกระโดงกิ่งหนึ่งนะครับเนาะ ยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับเนาะถ้ามี2 เมตรก็ตอนเป็น2ตุ่มถ้าเมตรหนึ่งก็ตอนแค่ตุ่มหนึ่งมันก็จะให้รากมันเดินเร็วนะครับเนาะเขาก็จะได้ขายตุ่มเร็วนะครับเนาะการขยายพันธุ์มันก็จะเร็วนะครับเนาะ ถ้าเฮาบ่มีกิ่งกระโดงเฮาก็ ตอนนะครับกิ่งแบบนี้ก็ได้นะครับผมก็ตอนออกปลูกเองเนี่ยของผมก็ปลูกแล้วประมาณจัก100กว่าต้นนะครับเนาะที่ใช้ถุงซ้ำไว้ที่ว่าจะมาปลูกเองนะครับแต่ว่ากิ่งที่ตอนอยู่ตอนนี้ก็มีประมาณ หลายร้อยอยู่นะครับเนาะเพื่อจะมาปลูกเองนี่แหละขั้นตอนการปลูกบ่ยากนะครับเนาะขั้นตอนการตอนบ่ยากก็คือ เฉือนนะครับเนาะกิ่งเนาะเฉือนกิ่งให้มีแผลนะครับเนาะแล้วก็ขูดเยื่อเจริญออกเนาะของผมบ่ได้ขูดเยื่อเจริญเนาะครับเนาะของผม ตากแดดนะครับเนาะก็คือทิ้งไว้ประมาณ 2-3 มื้อค่อยมาตัดนะครับเนาะค่อยมาตัดเนื้อเยื่อทั้งบนออกแล้วก็หุ้มเลยหุ้มก็ถ้ากิ่งใหญ่ก็หุ้ม2ถ้ากิ่งน้อยก็นะครับเนาะ กิ่งน้อยก็หุ้ม1นะครับเนาะหุ้ม1ตุ่มหรือ2ตุ่มนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นถุงก็อยู่ประมาณ6 คูณ 3นะครับเนาะ6 คูณ 4เนาะก็มาหุ้มกำลังงาม6 คูณ 4ก็จะตุ่มใหญ่รากก็จะเต็ม6 คูณ 3ก็น้อยเกินไปนะครับเนาะก็มามัดให้นี่ละมัด2เปาะนะครับเนาะมัด2เปาะจังซี่ละนะครับรากก็จะเดินถ้าบ่มีกิ่งกระโดงก็เอากิ่งนี่ละขยายพันธุ์เองนะครับเนาะ ถ้ามีกิ่งกระโดงก็ใส่กิ่งกระโดงนะครับบ่ยากครับผมในการหุ้มขอแค่นะครับเนาะเฮาเฉียนแล้วอย่าลืมขูดเยื่อเจริญออกนะครับเยื่อขาวๆนะครับเนาะอันนี้ผมเฉียนปุ๊บนะครับเนาะผมก็จะ เอาไว้ตากแดด1 ถึง 2 มื้อแล้วก็ค่อยมาเฉียนใหม่นะครับเนาะแล้วก็หุ้มเลยนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นบ่ยากนะครับเด้อ อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมหันตุ่มนะครับเนาะหันตุ่มให้ขันขึ้นด้านบนนะครับเนาะให้ได้รับน้ำฝนจะหันตุ่มขึ้นด้านล่างยังสี่ก็ได้บ่ได้คือครับหันตุ่มลงล่างสี่ก็ได้บ่ได้เขาก็รับน้ำฝนจากไสเขาก็รับน้ำฝนจากนี่ละนะครับเนาะหากก็เดินเดินบ่เดินได้เดินซ่า เบิ้งตุ่มที่รับน้ำฝนเดินเร็วนะครับเนาะ เฮ็ดแน่ลืมแน่เทคนิคกับของนะครับมันเป็นธรรมดานะครับแม่นเฮ็ดหลายแม่นลืมนะครับเนาะก็ฝากเป็นแนวทางเนาะผู้ใดอยากได้ กิ่งตอนนะครับเนาะบักขามเลียนบักขามเทศเพราะว่าจะเปลี่ยนพันธุ์สีชมพูพันธุ์เพชรนนไทยพันธุ์เกษตรยักษ์นะครับเนาะมีจำหน่ายบ่ว่าจะเป็นถุงชามหรือตุ่มตอนเนาะตอนนี้ก็กำลังปลูกเนาะครับเนาะกำลังปลูกไปละ ผมจะปลูกให้มันเต็ม2ไร่นี่ละนะครับเคยปลูกแล้ว50กว่าต้น60กว่าต้นในฝั่งนี้2ไร่นี่เนาะแล้วก็ปลูกประมาณ100กว่าต้นใน2ไร่ฝั่งพุ่นตายหมดนะครับบ่ตายหมดดอกบ่ใหญ่น้ำท่วมรากเนาะครับเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ปลูกไม่แล้ว เนาะ ผู้ใดสนใจกิ่งตอนตุ่มตอนนะครับเนาะก็สอบถามเข้ามาได้นะครับจัดส่งทั่วประเทศเนาะครับเนาะก็มาอัปเดตมาหามาเบิ่งนะครับเนาะวิธีการตอนนะครับเนาะผมอธิบายไปเข้าใจจังไดก็โทรมาสอบถามได้ฟรีครับผมว่าจะโทรหาครับฟรีแน่นอนเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับเนาะสอบถามได้พูดคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนแนวทางนะครับเนาะแลกเปลี่ยนความคิดนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ครับผมอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ